สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนนั้นฟัง Aha Moment ฮะ Aha Moment ที่พลิกเกมให้ยอดนักเทรดพวกนี้ ปั้นพอร์ตได้ถึง หกร้อย ล้านเหรียญด้วย Trend following นะฮะ Aha Moment ก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับ จุด จุดที่ทำให้คุณถ่องแท้ คุณเข้าใจเกมว่าเออเนี่ย เกมการเทรดนั้นมันเล่นยังไงฮะ ผมว่านี่สำคัญนะ ผมเลยไป ผมไปเจอมาจากนี้นะฮะ เจอมาจากเว็บ เว็บไซต์ชื่อแหมอ่านไม่ออกเว้ย Stock อะไรเนี่ย Stock บี เอส อี Obsessed เหรอ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว ลิงก์ใต้คลิปให้อ่านนะ ถ้าอยากอ่านต้นฉบับนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ เอ่อ มีตอนหนึ่งที่เขาถามทอมบาโซนะฮะว่า เอ่อ Aha Moment ในอาชีพการเทรดมันคืออะไรนะฮะ เขาก็ตอบได้ดีมากนะ เดี๋ยวเริ่มต้นผมแคปมา สาม ประเด็น เอาประเด็นตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม แล้วกันนะ จะได้จะได้มีมีที่มาที่ไปเนาะ เอ่อ นี่เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ เป็นการสัมภาษณ์ของเว็บไซต์นี้กับคุณทอมบัสโซนะฮะ แล้วก็ จริงๆมันมี เกือบเกือบยี่สิบคำถามนะ แต่ว่าผมคัดเอาที่ผมสนใจแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้า มีอะไรที่ ผมคิดว่ามันมันน่า มันเป็นประเด็นที่ มีประโยชน์จะเอามาแชร์คุณได้ฟังต่อไปเนาะ ผมก็เพิ่งไปซื้อหนังสือแกนะ หนังสือที่แกเขียน เอ่อขายที่เมซอนมา เดี๋ยวจะสรุปให้คุณฟังแล้วกันนะ มีหลายเล่มที่น่าสนใจนะครับ คำถามครับ อะไรคืออุปสรรคที่ยากที่สุดของคุณในการเอาชนะเพื่อที่จะเป็นนักเทรดที่สำเร็จครับ อันนี้ผมว่าข้อนี้น่าสนใจนะ มือใหม่เนี่ย น่าจะฟังครับ อะไรคืออุปสรรคที่ใหญ่หลวงสุดครับ ในการชนะ เพื่อจะเป็นผู้ชนะ แล้วก็สำเร็จในการเทรดฮะ คุณทอมบัสโซว่าตัวคุณเอง อุปสรรคใหญ่หลวงฮะ ที่คุณจำเป็นต้องชนะนะ ถ้าอยากสำเร็จคือตัวคุณเองครับ ตลาดเนี่ยนะ พยายามจะค้นหาจุดอ่อนคุณอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ทำให้คุณพลาดฮะ โดยเฉพาะทำให้คุณนั้นพลาดจากแผนคุณเองฮะ การรับผิดชอบต่อตนเองในการตรวจสอบจิตใจตนเองนั้น เป็นสิ่งแรกครับที่เขานึกถึงฮะ การตระหนักรู้ตนเองฮะ เป็นเรื่องที่ตามมาครับ การตระหนักรู้ตนเองนั้นจะทำให้คุณมีวินัยมากขึ้นครับ และเมื่อคุณรู้ว่า คุณเบี่ยงเบนไปจากแผน ที่คิดมาดีแล้วเนี่ย คุณก็จะ ดึงตัวเองครับ กลับไปสู่แผนนั้นได้ครับนี่ฮะ ตัวคุณเองนะฮะคืออุปสรรคที่ใหญ่หลวงสุดที่คุณต้องชนะให้ได้นะฮะเพราะว่าครับ ตลาดนั้นจะเล่นงานจุดอ่อนคุณฮะ โดยเฉพาะ กระตุ้นหรือ ชี้นำครับ ให้คุณนั้น ไขว้เขวฮะ หลุดไปจากแผนคุณฮะเบี่ยงเบนจากแผนคุณฮะคุณจะต้องมีอะไรครับ มีความตระหนักรู้ตัวเองครับ คุณต้องตรวจสอบจิตใจตัวเองนะ ตระหนักรู้ตัวเองฮะ เมื่อคุณตระหนักรู้ตัวเองครับ วินัยจะตามมาครับและเมื่อคุณมีวินัยฮะ คุณก็จะรู้ว่าตัวเองนั้นเบี่ยงเบน ไปจากแผนแค่ไหนละแล้วก็จะดึงตัวเองกลับมาไปสู่แผนเดิมได้นะ ต่อมาคือคุณต้องรักษาสภาพจิตใจให้สมดุลฮะ รักษาสภาพจิตใจสมดุลนะ ตลอดการเทรดฮะตั้งแต่ต้นจนจบนะ คุณต้องระวังระวังวันนึง วันที่ bad day คุณฮะ สถานะทางจิตใจคุณไม่สมบูรณ์แบบสำหรับการเทรด คุณคงไม่ต้องการรู้สึกตื่นเต้น โกรธหดหู่ โลภ เอาใจตัวเองหรืออะไรอย่างอื่นมากเกินไปครับเนี่ยก็คือว่า คุณต้องรักษาสภาพจิตใจคุณ ไม่ให้เหวี่ยงตามอารมณ์ครับ การเทรดที่ดีสำหรับทอมบัสโซคือการ จิตใจเป็นกลางครับปราศจากอารมณ์ร่วมนะฮะดังนั้นน่ะ คุณต้องรักษาสภาพจิตใจไม่ให้ตื่นเต้นเกินไปไม่ให้โกรธเกินไปหดหู่เกินไป โลภเกินไปและเอาใจตัวเองมากเกินไปฮะ นี่คือ ถัดมานะ สุดท้ายคือก็บอกว่า คุณจำเป็นจะต้องพยายามที่จะ ลด อคติครับ อย่าให้อคตินั้น เข้ามา มีส่วนร่วมฮะ เข้ามาชี้นำ การการมองตลาดและการตัดสินใจคุณนะ คุณคงไม่อยากหมกมุ่นอยู่กับการคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป คุณต้องการให้เป็นกลางครับ และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่ตลาดเข้ามาขวางทางคุณนะนี่ฮะ อุปสรรค ที่ใหญ่สุดนะครับ ที่คุณทอมบาโซมองคือตัวคุณเองฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ หลุดไปจากแผนครับเบี่ยงเบนจากแผนเพราะตลาดมัน ตลาดมันกระตุ้นหรือว่าตลาดมันล่อลวงคุณฮะ แล้วก็คุณต้องรักษาสภาพจิตใจครับ ให้สมดุลนะ ไม่ให้ตัวเองนั้นมีอารมณ์ที่รุนแรงมากเกินไปเพราะความตื่นเต้นความโกรธหดหู่โลภเอาแต่ใจฮะ ที่สำคัญคือคุณต้อง เทรดแบบปราศจากอคติครับ คุณต้องเป็นกลางนะ และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่ตลาดเข้ามาขวางทางคุณนะนี่เป็นข้อแรกนะอุปสรรคนะคือตัวคุณเองฮะ ต่อมาครับ Aha Moment Aha Moment นะฮะ ในอาชีพการเทรดคืออะไรครับ Aha Moment คือว่าเป็น จังหวะเวลาที่คุณตกผลึกอ่ะอ๋อ การเทรดที่ทำเงินมันเป็นแบบนี้นี่เองอะนะ ต้องมีครับถ้าคุณอยากจะ เรียกว่ายกระดับตัวเองนะ จากนักเทรดที่ล้มเหลวซ้ำซากกลายเป็นที่ทำเงินสดก็ต้องมี Aha Moment ฮะ แล้วแต่ฮะบางคนก็ใช้เวลานานบางคนก็ใช้เวลาสั้นแล้วแต่ว่า ความฉลาดทางอารมณ์คุณนะหรือว่าความฉลาด สมองคุณนะแล้วก็ บุญธรรมกรรมแต่งฮะแต่จากนั้นก็อย่าได้แบบว่าเฮ้ย ฉันไม่รู้สักทีเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ คุณไม่ได้เดินเดียวดายนะครับมีคนมากมายที่ยังไม่เจอ Aha Moment นะหาต่อไปฮะ ของคุณทอมบัสเซลบอกว่านะ เขามีช่วงมีหลายช่วงเวลานะที่เขามี Aha Moment เนี่ยคือว่า ช่วงแรกคือ เขา ตกผลึกครับ ยอมรับเลยว่าโอ้ indicator นั้น ไม่สำคัญเลย ไม่มี indicator ตามแนวโน้มใดที่มันแบบ มัน perfect นะ indicator นั้นไม่ได้สำคัญในการ trend following นะฮะ พูดง่ายๆคือว่าคือมันก็เป็นตัวช่วยคุณแต่ว่าคุณอย่าได้คิดว่ามันเป็น Holy Grail นะ อย่าได้คิดว่ามันแบบมันทำให้คุณซื้อจุดต่ำสุดขายจุดสูงสุดไม่ใช่ครับ indicator มันก็นะฮะ มันก็ เป็นอะไรที่คล้ายๆกันนะฮะอย่าได้หมกมุ่น ให้ความสำคัญกับมันมากมายครับข้อแรกนะ indicator ไม่ใช่ Holy Grail ครับนะฮะ ต่อมาครับ ข้อที่สองก็บอกว่านะ position size ที่ดีนั้น ส่งผลฮะ ต่ออัตราส่วนผลตอบแทนและความเสี่ยงครับมากกว่า indicator ครับ position size สำคัญกว่า indicator ฮะนี่ฮะ ก็คือว่านะฮะ การตรวจสอบให้แน่ใจว่า ทุกตำแหน่งครับใน portfolio เนี่ยมีขนาดเหมาะสมนะ และมีส่วนให้เกิดกำไรและขาดทุนเนี่ยจะทำให้ ประสิทธิภาพการทำงานของคุณราบรื่นนะครับและควบคุม drawdown ได้มากขึ้นนะนี่ฮะ position size ที่ดีนะครับที่เหมาะสมนะ ลดการ drawdown ครับ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานราบรื่นครับนั่นแหละครับเมื่อลด drawdown ได้นะ จะเพิ่มเลยครับ reward ต่อ risk ได้มากขึ้นครับแล้วก็รักษา สภาพจิตใจของคุณ ให้มันสมดุลมากขึ้นครับนี่ครับ อันดับแรกนะ indicator ไม่สำคัญมากมายเลยครับสองคือ position size สำคัญกว่า indicator นะครับเพราะว่า ถ้าคุณ position size ได้ดีนะฮะเหมาะสมนะ ลด drawdown ได้ครับ และ ทำให้ performance ราบรื่นครับ สุดท้ายคือทำให้จิตใจคุณสมดุล เป็นเป็นกลางมากขึ้นครับ ช่วงที่สามที่เขาเจอคือว่า คุณไม่เป็นต้องเทรดด้วยกลยุทธ์เดียวครับ การกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดต่างๆครับช่วงเวลาต่างๆตราสารต่างๆ แล้วก็ indicator ต่างๆจะทำให้ portfolio คุณมีความเสถียรครับ ปรับปรุงอัตราส่วนตอบแทนและความเสี่ยงปรับปรุง risk reward ของคุณแล้วก็รักษาเสถียรภาพจิตใจในการเทรดคุณได้ครับนี่ครับ โอ้โหผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะคือ คุณไม่จำเป็นต้องยึดติดกับ กลยุทธ์เดียวครับ ไม่ยึดติดกับ indicator เดียวครับ แต่ เขายึดติดตัวเดียวนะคืออะไรครับ position size ครับนะฮะ สิ่งที่คุณทอมบาโซยึดสำคัญสุดคืออันดับหนึ่งคือ position size ครับเพราะว่ามันมีผลฮะ มีผลต่อการลด drawdown ครับและมีผลต่อ ขนาดของ risk reward ได้ครับ แล้วก็ทำให้จิตใจของเขานั้นมีความสมดุลครับนี่ครับ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกลยุทธ์เดียวคือ ทอมบัสโซพยายามบอกว่า entry นั้นอ่ะ คุณสุ่มก็ได้ครับ ขอแค่คุณ position size ดีนะ มันจะมีผลเลยครับผลกระทบต่อ การลด drawdown ครับผลกระทบต่อขนาด risk reward ที่มันทำให้คุณนั้น ปั้นพอร์ตเติบโตได้ครับแล้วจิตใจคุณจะเสถียรฮะ นี่ครับ Aha Moment ผมว่าคุณน่าจะศึกษานี่ดีนะครับ ต่อมาครับข้อสามเขาถามว่า คุณเคยเบี่ยงเบนจากวินัยของคุณบ้างหรือเปล่า อะไรทำให้คุณเสียสมาธิ แล้วก็ คุณกลับมาสู่เส้นทางได้อย่างไรครับนะฮะ ครั้งสุดท้ายที่เบี่ยงเบนก็คือว่านะฮะ พ่อแม่เขา เอ๊ะไปเที่ยวนี่ผมตีความว่าเขาน่าจะจากไปนะพ่อแม่ตายนะประมาณนั้น เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ เขาปล่อยให้กระบวนการในแต่ละวันของเขาเนี่ยเลื่อนลอยตาม และตามทันหลังจากที่พวกเขาออกไปแล้วนะฮะ เขาตระหนักได้ว่าเขาพลาดการเทรดที่ จะเป็นกำไรสูงสุดของเขาครับจากนั้นจึงตัดสินใจว่า จะไม่เกิดขึ้นโดยเจตนาต่อไป เขาให้คำสัญญานั้นกับตัวเองครับแล้วก็ไม่เคยเบี่ยงเบนตามข่าวหรือการเคลื่อนไหวราคาจะเป็นอย่างไรต่อไปครับเนี่ย เขาควรจะเป็นเนาะ ถ้าพ่อแม่พ่อแม่ตายเนี่ยคงอืมฮะ สติหลุดจิตหลุดนะฮะ เขาเลยพลาดครับนะ เขาด้วยความที่ล่องลอยนะ คือใจเสีย ความเป็นกลางไม่มีฮะมีความหดหู่เนาะ มีความหดหู่แล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถจะมีวินัยในการเทรดได้ครับทำให้เขาพลาดครับ พลาดการเทรดที่โอ้โหถ้าเขาเข้านะเขาคงได้กำไรสูงสุดในรอบปีแล้วนะฮะ จากนั้นเองครับพอเขาพลาดแหละเขาเลยเตือนตัวเองว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ ให้สัญญาตัวเองครับ แล้วก็จากนั้นเขาก็ไม่เบี่ยงเบนเลย ไปตามข่าวและการเคลื่อนไหวของราคาจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ คือผมว่าข้อนี้ก็เป็นเรื่องราวของการ เทรด เมื่อเกิดสัญญาณครับนะฮะ มันคล้ายกับสิ่งที่หนังสือ เอ่อ Trading in the Zone บอกว่า นักเทรด ที่เก่งนั้นจะไม่กลัวครับ ถ้าสัญญาณมาก็เข้าครับนะเลยเขาเทรดโดยปราศจากอารมณ์ฮะ แต่ว่า ทอมบาโซที่เขา ช่วงนั้นที่เขาแบบเป๋เพราะว่านะครับเขามีปัญหาทางครอบครัวนะนะฮะ ก็ โอเคนะยอมรับได้ครับนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ จิตใจเขาค่อนข้างจะนิ่งนะฮะ นี่ครับนี่เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะพยายามอ่านงานของคุณทอมบัสโซมากขึ้นนะเราจะทำให้ทุน ได้ได้ได้ฟังต่อไปนะครับ ผมค่อนข้างจะชอบว่าล่ะคนนี้ มีอะไรที่น่าสนใจและน่า เอามาศึกษาเอาไปประยุกต์ใช้การเทรดของตัวเองนะครับ ตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ